ลูกศิษย์ปู่กรรมที่มันเกิดทุกอย่างที่มันเกิดกับชีวิตลูกศิษย์ปู่และทุกๆคน มันเกิดจากตัวเราทั้งนั้นนะ ที่กรรมมันเกิดและความวุ่นวายมันเกิดก็มาจากตัวเรา เราอย่าไปรู้ อย่าไปเห็น อย่าไปสนใจ อย่าไปอยากมีอยากได้ เหมือนคนอื่นเขากรรมมันเลยเกิด เกิดอยากมี เกิดอยากได้ เกิดอิจฉา เกิดดูถูกคนอื่น เกิดอยากมี อยากได้เหมือนคนอื่นเขาเกิดอิจฉาริษยา เกิดดูถูกเขา เกิดพูดจาไม่ดี ไม่เป็นมงคล กรรมมันถึงเกิดจากลูกศิษย์ปู่อยากรู้ไหม ถ้ามึงไม่อยากมีกรรม เองก็อยากไปรู้ อยากไปสนใจสิ่งเหล่านั้น ทุกอย่างที่มันเกิดเกิดจากตัวเราทุกสิ้นทั้งสิ้นทั้งปวง มันเกิดจากตัวเราจริงไหมล่ะ ใครจะเถียงปู่ไหม แต่ปู่มีคาถาดีอยากให้พวกมึงพ้นทุกข์เดี๋ยวปู่จะบอกนะ ให้ท่องให้ครบ19จบ แล้วพวกมึงจะเห็นผล ท่องทุกวันให้ครบเดือนหนึ่งแล้วมึงจะดี พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ มึงท่องทุกวันนะ วันละ19จบ แล้วท่องให้ครบเดือนหนึ่งแล้วมึงจะเห็นผล มึงจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตและตัวของมึงและครอบครัวของมึงนะ มึงเชื่อปู่บทนี้น่ะช่วยมึงได้จริงๆ และมึงจะพ้นทุกข์